โอ้มันเจอแล้วครับมันเจอแล้วโอ้มันรัวครับมันรัวโอ้ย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  ทั้งเป็ดทั้ง ปลาคาร์ฟเป็ดมันกินที่มือเหรอ โอ้โห แค่แล้วครับ มีไซเรนเฮดมาด้วย มันเดินตามมาแล้วครับ เร็ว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 เฮ้ยขับไปหามันทำไมเล่า โอเคครับไปเดี๋ยวเราไปให้อาหารม้ากันต่อนะครับ มีสองคอกนะเดี๋ยวไปดูกันครับตามเจ้าเปาไป โอ้ที่นี่เขาสีสันสวยงามนะนี่เป็นบ้านเหมือนคล้ายๆบ้านฮอบบิทครับเงีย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 บโอ้ย คุณแม่ถ่ายรูปกับหมาไหม อ๋อเงียบเงียบเงียบ โอ้เจ้าเปาให้สองตัวครับหมดเลย เหลืออันเดียวโอ้ตัวนี้รอต้องนานแล้ว โอ้โหให้ฉันอันเดียวเองเหรอเจ้าเปา นี่นี่ตัวนี้ที่เราถ่ายมาจากข้างบนนะเรานึกว่ามันเป็นรูปปั้นครับเพื่อนๆ คือมันยืนนิ่งอยู่ตรงเนี้ย นึกว่ามันเป็นรูปปั้นจริงๆนะ แต่เป็นตัวจริงนะ <laughs> เป็นตัวจริงทั้งหมดเลยนะน่ะแบบตัวข้างบนเห็นไหมมันนิ่งมากเลยอะ เฮ้ยเหี้ยแล้วเสลกจะสื่อมาเต้าเป้าเร็ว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  เฮ้ยโอ้ย เกือบไปครับ อ๋อเดี๋ยวเขาจะมีพวกกรงนก ปลาคาร์ฟฟาร์มกระต่าย จะไปดูกรงนกก่อนนะครับ ไปครับไปครับ เฮ้ยโอ้โหโซ่หนักมาก โอ้ โหฝั่งนี้ก็จะเป็นนก เจ้าเปาอะเคยโดนนกแก้วอะจิกมือมาแล้วรอบหนึ่งครับเจ้าเปาเลยบอกว่าขอวันนี้ขอมาดูเฉยๆแล้วกัน เพราะว่าโอ้โหดูดิ มันอยู่ข้างบนกันเพียบเลยถ้าสมมุติว่าใครเอาอาหารเข้ามานะเพราะว่ามันบินมาเลยอะ นี่เห็นไหมนกแก้ว อ๋อมันก็มีอาหารอยู่ของมันนะมันมันกินข้าวโพดอยู่ครับเพื่อนๆเนี่ย
เอามันงง
ดูดิเงียบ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 อะไรเจ้าเปา มีอะไรหรือเปล่าโอ้ฉันหลับอยู่ฉันหลับอยู่ฉันหลับอยู่
เฮ้ยมันหลับมันหลับ เอาแล้วมันพูดได้ไงมันไม่ได้หลับ
อ้าว ไหนไหนตัวนี้เหรอ โอ้ฉันง่วงมากเลยนะเนี่ยอย่าทำเสียงดังนะเจ้าเปา เพราะฉันกำลังนอนอยู่ บอกว่ามาทำอะไรกันเนี่ยเยอะแยะ เฮ้ยนี่ไงบ้านขนมที่เจ้าเปาอยากเข้าหรือเปล่า ใช่ไหม
พ่อนี่มันบ้านของฟามิโก้นี่
อ๋ออ๋อเป็นบ้านของฟลามิงโก้ ไปก๊อกก๊อกนี่เพื่อฟลามิงโก้จะเปิดประตูให้เรา ก๊อกก๊อกก๊อกฟลามิงโก้เปิดประตูให้หน่อยเปิดประตูให้เปียกหน่อย เปิดได้ไหม
อันนี้เปิดไม่ได้เลย
อ๋อมันเป็นปูนหมดเลยครับไม่ได้ฝั่งหนูก็เข้าไม่ได้ครับเพราะว่ามันเป็นบ้านของนกฟลามิงโก้ครับเพื่อนๆทะลุไปเป็นบ้านปลาคราฟ
เราเลี้ยงไม่ได้
นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นบ้านปลาคราฟนะครับ เจ้าเปาขึ้นไปปั่นเรือยักษ์นะครับ ใช่ไหม ขึ้นได้ไหม โอ้โห ดูดิ อันนี้เรือยักษ์จริงครับเพื่อนๆ โอ้โหคันเบิ่มเทิมอ่ะ อ๋อเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเฮ้ยลำนี้มันเหมือนจะแบบลอยน้ำได้จริงๆนะเพื่อนๆแต่มันไม่มีที่ปั่นครับที่ปั่นมัน
ปั่นทางนี้
ใช่ใช่ใช่ ก็จะเป็นเรือที่เอาไว้ขับในน้ำได้โอเคครับตอนนี้เรามาถึงบ่อของปลาคาร์ฟนะครับ นี่ฝั่งนี้จะเป็นบ่อปลาคาร์ฟ อ๋อก็จะมีเกมปาลูกโป่งด้วยอ๋อมียิงธนูด้วยนะครับ ปากระป๋องยิงปืนนะครับอ่ะไปครับอันนี้ฝั่งนี้จะเป็นบ่อปลาคาร์ฟฟาร์มกระต่ายนะครับ โอ้โหนี่บ่อปลาคาร์ฟที่นี่จะปลาคาร์ฟเยอะมากนะครับเพื่อนๆโอ้โห ปลาคาร์ฟอ้าปากกันวอแวครับ อาหารจงมาอาหารจงมา โอเคครับไปครับเดี๋ยวเราจะไปขึ้นเรือกันนะครับ เจ้าเปานะเดี๋ยวเดี๋ยวให้พ่อขึ้นไปก่อนนะครับ โอเคครับไปแล้วครับตอนนี้ ถ้าสมมุติว่าเราโยกคันโยกนะครับไปด้านหน้านะครับมันจะไปทางด้านขวานะครับ ดึงถอยหลังจะไปทางด้านซ้ายนะครับ ตอนนี้คุณแม่กับเจ้าเปาครับมาครับ นี่แล้วเดี๋ยวเราดูว่าปลาคาร์ฟจะ มาหรือเปล่านะครับนี่อาหารเราครับกระปุกละสี่สิบบาทครับ
ให้อาหารเป็ดให้อาหาร
ทั้งเป็ดทั้ง ปลาคาร์ฟ เป็ดมันกินที่มือเลยเหรอ โอ้โห ดูดิ โอ้ โอ้ย เยอะมากครับเพื่อนๆ อ่าโอเคครับอ๋อเป็ดก็ได้กินด้วยนะครับ โอ้ยน้ำกระเด็น โอ้ยเยอะๆเลย โอ้ยเปียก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 แล้วเปียกแล้ว กราบกราบกราบ ขอฉันมั่งขอฉันมั่ง โอ้เป็ดมาเป็นแถวเป็ดมาเป็นแถว อ่า ดูดิโอ้มากินกันเลยอะ เกือบเกือบโดนงับนิ้ว
อ๋อสีว่าเส สีมันแดง
อ๋อมันเป็นลายมันมันเป็นลายมัน
โอ้โห สงสารหมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อลองดูว่าพ่อจับเป็ดได้ไหม ไอ้มันไม่ยอมให้พ่อจับอ่ะ
กินมือหนู
อ๋อแต่มันกินที่มือเจ้าเปาเลยนะ
อ่ะพ่ออยาก
พ่อขอลองว่ามันกินจากมือพ่อไหมโอ้ย มันจิกมือฉัน
มันเจ็บ เจ็บ
อ้าวนี่ฉันหยอดลงปากนายเลยแล้วกัน
ตัวสีแดงตัวสีขาวอ่ะตัว้สีขาวมันจะไม่ค่อยเจ็บตัวสีขาว
โอ ย ตัวที่ขาวเนี่ยมันจิกมือพ่อเนี่ยแดงแป๊ดเลยเนี่ย
ตัวหนูมัน
เป็ดเยอะมาก
โอ้ไม่กล้า
เป็ดตัวนี้น่ารักอ่ะ
จิกตรงนี้หนู
นั่นน่ะดิ สงสัยจะให้กับมือไม่ได้แล้ว มันมองไม่เห็นว่าอ๋อให้ให้เป็ดตัวนู้นบ้างนะครับ โอ้ยมันขึ้นมาอยู่บนปลาเลยอ่ะ โอเคครับตอนนี้ เหล่าฝูงเป็ดกับฝูงปลาก็ตามเรากันมานะครับนี่เห็นไหม โอ้แค่แล้วครับ มีไซเรนเฮดมาด้วย มันเดินตามมาแล้วครับ เร็ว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 เฮ้ยขับไปหามาทำไมเล่าไปทางโน้นไปทางโน้นถอยหลังเร็วถอยหลังเร็วเร็ว เร็ว ไม่ใช่ ไม่นึกว่าเจ้าเปานี่จะพาเราไปเข้าป่าเข้าดงอยู่เรื่อยนี่เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูวิวนะครับวิวสวยมาก อ๋อเจ้าเปาแบบมาอย่างชิลครับ นี่โอ้โห อย่างชิล
เดี๋ยวไปดูข้างหลัง
ตอนนี้เดี๋ยวเราจะขับไปที่ภูเขาตรงนู้นนะครับ คิดว่าเราจะไปถึงไหมวันนี้ นี่ก็วิวสวยนะน่าจะเป็นฝั่งของที่พักนะครับ เป็นทิวสน เป็ดกำลังเดินทางมาหาเราอยู่นะครับ สองตัวนู้น อุ้ยไอสองตัวนู้นก็ตามมาครับโอเคครับเจ้าเปาไปแล้วครับ มาแล้วเจ้าเป็ดน้อยมาแล้ว โอ้มาเป็นฝูงครับมาเป็นฝูง โอเคครับตอนนี้น้องเป็ดก็มาอีกแล้วนะครับ
ไม่เห็นแดงเลยพ่อเห็นไหม
เหรอโอเคครับเจ้าเปาให้อาหารเป็ดกับมือครับ
โว้
จับปลาคาร์ฟได้ไหม เดี๋ยวพ่อจับปลาคาร์ฟมาตัวหนึ่งตัวนี้มันเหมือนมีแผลนะเพื่อนๆแต่ว่าจริงๆไม่ใช่มันเป็นลายมัน
โว้มันดูดมือ อืมใช่
แล้วน้ำตกจะมาแล้วเร็วหนีก่อน หนีก่อน ตรงกลางตรงกลาง โอเคโอเคโอเค ไปแล้วไปแล้วคนพ่อเนี่ย เขาอยู่แถวนี้ไหม เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราต้องย้ายที่นะครับเพราะว่าเราชอบโดนดูดเข้าไปในน้ำพุครับ โอเคครับตอนนี้เดี๋ยวเราเปิดปฏิบัติการตามล่าเป็ดกันนะครับ นี่เป็ดอยู่ตรงนู้นนะครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไป หาเป็ดครับ ปฏิบัติการตามหาเป็ด นี่มากันเป็นฝูง ตอนนี้เจ้าเปาให้มันทั้งกระปุกเลยครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไม่มีอะไรเลี้ยงมันแล้วนะถ้าถ้ามันหกหมดอ่ะเจ้าเปา โอ้มันเจอแล้วครับมันเจอแล้วโอ้มันรัวครับมันรัวโอ้ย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  กระเด็นเลยกระเด็นเลย
หนูว่ามันต้องใส่นี้ว่ากัดมันขึ้นไม่ได้
โอเคครับตอนนี้เราให้อาหารหมดเรียบร้อยครับแล้วเดี๋ยวเราจะกลับเข้าเทียบท่า
Okay.